ไรลูก จังไม่สบายเหรอ ไม่สบายเหรอ ไม่สบายเหรอลูก เหรอ จังเป็นอะไร ฮะ จังเป็นอะไรไม่สบายเหรอ ไม่สบายเหรอ เหรอ ไม่สบาย เป็นอะไรทำไมนอนอ้อยส้อยอย่างนี้อ่ะลูกหืม เป็นไรครับ จังไม่สบายเหรอ เหรอ โอ้ น่าสงสาร โอ้ยน่าสงสารหมาหมาไม่สบายเหรอ เหรอ ไม่สบาย ไม่สบายแม่หอมได้ไหมแม่หอมได้ไหม ได้ไหมแม่หอมได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ หอมไม่ได้เหรอ หอมไม่ได้เหรอ หอมได้ไหม ได้ไหม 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 ได้ไหมไม่หอมได้ไหม ไม่หอมได้ไหม หอมไม่ได้เหรอ หอมไม่ได้เหรอ ฮะ ทำไมเป็นอ้อยส้อยอย่างนี้อ่ะ ไหนแม่หอมได้ไหมเนี่ยแม่หอมได้ไหม ได้ไหมแม่หอมได้ไหม ได้ไหมครับได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้เหรอหอมได้เหรอ ได้เหรอหอมเหม่งได้เหรอหอมได้ไหม ได้จริงเหรอหอมได้เหรอหอมได้ไหม ได้ไหมได้โอ้หอมได้ ไม่สบายเหรอจังไม่สบายโอ้ โอ้ยน่าสงสาร เจ็บตรงไหนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เหรอเจ็บตรงนี้เหรอลูกเจ็บตรงนี้เหรอ เอาหัว เจ็บตรงไหนทั้งเจ็บเหรอเจ็บเหรอ เจ็บตูดเหรอเหรอเจ็บตูดเหรอโอ้โห ทำไมโดดโต๊ะโดดโต๊ะเหรอโอ้โดดโต๊ะเจ็บขาเจ็บตูด เจ็บขา เจ็บขาเหรอ เจ็บขาหรือเจ็บตูดเจ็บตูดเหรอ เหรอ โดดโต๊ะเหรอจังโดดโต๊ะ ไหน ไหนขอมือก่อนมาขอมือก่อนมาแม่ขอมือหน่อยเร็ว มาแม่ขอมือก่อนได้ไหมได้ไหม ขอมือได้ไหมได้ไหมขอมือได้ไหม ขอมือก็ไม่ได้เหรอไม่ได้เหรอ ได้ไหมขอมือได้ไหมมา ไปไหมไปขอมือเร็ว จะขอมือเร็วขอมือมา ได้ไหมได้ไหมอ๋อได้เหรอขอได้เหรอ โอ้ขอมือก็ได้ด้วยโอ้เก่งจังเลย มาขอมือก่อนขอมือก่อนเร็ว ขอมือก่อนไหนดูดิ ไหนคนไม่สบายเหรอ โอ้เจ็บตูด ว้า ว้า ขู่อีกแล้ว สั่นเหงือกใส่แม่อีกแล้วไหนไหนเจ็บตูดแม่ดูได้ไหมอ้ายไม่ได้ อะไรมาขู่กันทำไมเนี่ยฮะ ขู่กันทำไม ไหนดูดิดูดิดูดิ มาดูดิดูดิดูดิ มาดูดิ โอ้หมาป่วยเหรอหมาป่วยเหรอเหรอ โอ้ยหมาป่วย